สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพามาเที่ยวสวนของ คุณศรีนวลนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของบ้านวังสะพุง หมู่ที่ 8 ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็มาถ่ายทำไปให้ทุกคนได้ชมแล้ววันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดู ปีนี้เป็นยังไงสมบูรณ์ไหมเพราะว่าหลายสวนที่ผมไปถ่ายคลิปมารู้สึกว่าจะเจอ ปัญหาเยอะแยะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา แล้วก็เมื่อ ที่ผ่านมานี้ก็คือหนอน ด้วงนะครับ กินจนหมดทั้งสวนเลยนะครับ แล้วมาดูของคุณศรีนวลที่เป็นยังไงการดูแลรักษาเป็นไงเดี๋ยว ติดตามชมกันนะครับ สวนของคุณศรีนวลเนี่ยนะครับ ก็เป็นสวน เรียกว่าเป็นเจ้าแรกของบ้านวังหินเลยนะครับ ที่มาปลูกทุเรียน ก็อายุอานามก็ผ่านมาแล้วก็ในราวสัก 15 ปีนะครับ ได้รับผลมาแล้วหลายปี และปีที่ผ่านมานี่ก็โห เรียกได้ว่า มีพ่อค้ามา เหมาเลยนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี ลูกค้าชาวบ้านผู้ที่ กินที่ทุเรียนเนี่ยนะครับ มาจอง ตามต้นนะครับวันนั้นลูก2ลูก3ลูกเขียนชื่อไว้ติดเบอร์โทรไว้ พอครบกำหนดก็โทรบอก แล้วเขาก็มารับกันที่สวนเลยนะครับ แต่ปีที่แล้วปรากฏว่าไม่ได้เปิดรับจองนะครับ เพราะว่ามีพ่อค้า มาเหมาทั้งสวนเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นใจ การทำสวนทุเรียนก็ถือได้ว่าเป็น ความสำเร็จ ของสวนนี้นะครับของคุณศรีนวล เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาไปชมนะครับว่าเขามี การบำรุงรักษายังไงและรอดพ้นจากด้วงยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เพราะส่วนนี้นะครับไม่มีเพียงแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ยังมีเงาะแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็มี ฝรั่งนะครับฝรั่ง มาแจมไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่า ได้ผลประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็กำลังให้น้ำ โดยใช้สปริงเกอร์3ตัวนะครับ ตามที่ คุณศรีนวลบอกนะครับ ก่อนที่จะ มีดอกประมาณ2อาทิตย์เขาก็จะงดน้ำงดปุ๋ยนะครับ เพื่อทำให้ต้นทุเรียน ขาดน้ำขาดปุ๋ยแล้วเกิดมีความเครียดอะไรอย่างนี้แหละนะครับตามที่ภาษาเขาพูดกัน แล้วมันก็จะเร่งการออกดอกพอเมื่อออกดอกอย่างเนี้ยนะครับ เนี่ยดกมากเลยเนี่ย เมื่อออกดอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ก็มา ให้น้ำได้ตามปกตินะครับ ก็มีทั้งหมด ในส่วนนี้ก็ราว70ต้นนะครับ อายุที่ปลูกมาแล้วก็ราว15 ปี เรียกได้ว่าเป็นสวนแรกเจ้าแรกของ วังหินนะครับของหมู่บ้านนี่แหละแรกๆเขาบอกว่ามีเสียงหัวเราะ มันจะได้อะไรเงี้ยนะครับคำปรามาสว่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาคตะวันออกหรือภาคใต้นะครับทุเรียน ระยองจันทบุรีหรือว่าสุราษฎร์ธานีอะไรต่างๆ ที่เขาได้ผลแต่เมื่อมาปลูกในเขตนี้มันจะได้หรืออะไรเงี้ย แต่เวลาผ่านไปก็เป็นที่ ประจักษ์แล้วนะครับว่าสวนนี้เป็นสวนอันดับหนึ่งของตำบลวังหิน นะครับได้รับผลเนี่ยโอ้โหไม่น้อยนะครับเนี่ยแค่ยังไม่บานนะ ยังไม่บาน เนี่ยการดูแลบำรุงรักษาอะไรต่างๆตามขั้นตอน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความช่ำชองในการทำทุเรียนนะซึ่งอยู่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางภาคใต้นะครับมาคอย กำกับดูแลมาคอยชี้แนะแนะนำ ว่าระยะไหนควรใช้อะไรยังไง ส่วนนี้นะครับ เรียกได้ว่าผู้เป็นเจ้าของนี่ดูแลรักษามาทุกวันนะครับดูแลทุกต้นเลยเป็นอย่างดีถึงแม้กระนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีเล็ดลอดอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นต้นนี้นะครับก็ยังโดน เนี่ยเผลอนิดเดียวนะครับโดนด้วง เนี่ยอยู่ข้างบนสุดเลยแหละ พอดีกล้องตัวนี้มันซูมไม่ได้นะครับ เนี่ยอยู่ข้างบนนะรอยแผล เจ้าของเขาบอกว่าโอ้โหนี่หลายตัวนะครับตัวเท่านี้ก้อยอะคิดดู โอ้โห ดีนะยังมาเจอทันนะครับที่กำจัด ได้ทันถ้าไม่อย่างนั้นแล้วโอ้โหน่าเสียดายตายเลย เนี่ยกำลังจะออกดอก เนี่ยข้างบน ตามกิ่งตามก้านตั้งแต่ล่างจนถึงบนนะครับมีดอก ทั้งหมดเลยทุกกิ่งเลยนะครับ เนี่ยมันทำยากอย่างนี้แหละเมื่อได้รับผลแล้วอันตรายสุดเลยก็คือ ตัวด้วง รองมาก็คือพวกเพี้ยพวกอะไรเพี้ยเรายังพ่นยาแบบเดาสุ่มได้นะครับถูกก็ตายไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเราพ่นเพิ่มยาแต่ไอ้ด้วงบางทีเราต้องหานะครับทุกอนูของลำต้นทีเดียว เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับยังมีอีกนะครับ นะทางด้านล่าง เจ้าของก็โอ้โหขนาดดูแลเช้าถึงเย็นกลับบ้านเช้าถึงเย็นกลับบ้านอย่างเงี้ยก็ยังโดน มันทำยากจริงๆเลยนะครับทุเรียนเนี่ย เจ้าของก็บอกว่าที่มาทุกเช้าไม่มาอะไรหรอก มาดูหนอนดูด้วง ต้องคอยดูแล ไม่ให้ เขาเรียกอะไรไม่ให้คลาดสายตาต้องดูทุกต้นเลยนะครับ มันทำยากยากมากๆอย่างต้นที่ผมกำลังแพนกล้องมาตรงนี้นี่อันนี้ก็โอ้โหโทรม ไม่รู้จักสาเหตุอะไรละนะครับ ดูยอดเป็นก้านธูปไปแล้ว แต่ก็ยังอุตส่าห์ติดดอกนะ ส่วนจะติดมากน้อยยังไงต้องคอย ดูกันอีกทีนะครับ ต้นนี้ก็ ไม่เบาเลยนะครับแต่เขาจะมีอยู่ กิ่งนี้นะครับที่หนักๆอยู่ นะครับ เนี่ย ส่วนกิ่งอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะติดเยอะเลย เดี๋ยวก็ต้องคอยดูตอนที่ดอกเขาบานนะครับมันถึงจะ ใจชื้นขึ้นมาอีกนิดนึงนี่โอกาสพอเป็นหางแย้โอกาสร่วงมันก็มี ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะอยู่ทั้งหมดหรอกนะครับ แล้วยังมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่เจ้าของเขาบอก เนี่ยมีต้นนี้โดน ด้วง แทะซะจนลำต้นแทบพรุนเลยนะครับ โอ้โหต้นนี้ เรียกว่าฟื้น จากการป่วยหนักเลยกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เกือบรอบเลยรอบกิ่ง แต่ก็ยังดีที่ยังมี ดอก ออกมาให้ได้เห็นกันบ้างนะครับ ทุเรียนทุเรียนเรียนกันไม่จบไม่สิ้น มี โจทย์ให้ได้ศึกษาให้ตอบอยู่ตลอด คำว่าสอบผ่านคงจะยากนะอย่างเงี้ยเพิ่งอันนี้มันอาจจะมืดนิดนึง โดนไปละ เยอะนะครับทีนี้เจ้าของเขาบอกว่าจำนวนต้นเพิ่มขึ้นหลายต้นนะครับจากเดิม ก็ บ่งบอกถึงปริมาณ จำนวนเพิ่มขึ้น หมายถึงว่ารายได้ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนนี้เขาการันตีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าตำรับตำราเจ้าแรกของ บ้านวังหิน หรือเจ้าแรกของตำบลวังหินก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อน ย้อนไปเมื่อ 15 ปีก่อนนู้นไม่มีใครปลูกนะครับใคร หลายคนก็ไม่กล้าที่จะปลูกนะครับ เพราะว่าไม่มีความรู้ไม่มีความ รู้เรื่องของการทำสวนทุเรียนนะครับ ก็มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่กล้าเสี่ยง มาปลูกทุเรียนในเขตของ ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ โดยสรุปโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าการทำสวนทุเรียนเนี่ยผมว่า เฉพาะผมนะมีความคิดว่าโอ้โหค่อนข้างจะปัญหาเยอะ นะครับ ปัญหาก็คือเนื่องจากตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงได้รับผลแล้วก็เรื่อยไปยาวเลยนะครับ ก็จะต้องคอยดูแลรักษาอยู่ตลอดเวลานะครับบำรุงรักษา แล้วก็มีศัตรูของทุเรียนค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็มีทั้ง พื้นดินใต้ดินก็จะเป็นพวกไฟทอปเทอร่าหรือว่าเขาเรียกง่ายๆ คือเชื้อราจากดินนะครับ ก็จะทำให้ยอดเป็นก้านธูปตายในที่สุด แล้วพอเติบโตมาได้สักระยะหมายถึงว่าได้รับผลเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกด้วง คอยกัดแทะในลำต้นทำให้ต้นตายถ้าเราดูแลไม่ทันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในทางใบเนี่ยก็จะมีพวกเพลี้ยอะไรต่างๆ เพลี้ยไฟเพลี้ยลายแดงเพลี้ยหอย รวมไปถึง sunburn อะไรพวกนี้นะครับโอ้โหเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับ การที่จะทำสวนทุเรียนก็ต้องหาข้อมูลดูให้ดีนะครับ อันดับแรกๆก็คือระบบน้ำต้องดี 2 ใจรัก 3 มีเวลาให้และ 4 ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินทุนนะครับในการ มาลงทุนในทำ สวนทุเรียนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมากด้วยแล้วก็ยาวนะครับ ก็คิดให้ดีนะครับ ส่วนท่านที่ สมัครเล่นนะครับทำนิดๆหน่อยๆก็ทำเป็นแบบธรรมชาติก็ได้นะครับ หลังบ้านอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ทำที่ หลังบ้านเพียงไม่กี่ต้นนะครับ ก็ชื่นใจดี นะครับ ถ้าจะทำเป็นกิจลักษณะเพื่อการค้านี่ก็ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับ บางคนบางสวนก็หมดไปแล้วก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกสวนนะครับ แต่สำหรับสวนนี้นะครับของคุณศรีนวลนี่ก็เป็นเจ้าแรกอย่างที่ผมบอกของบ้านวังหินนะครับ ก็ได้รับผลมาแล้วหลายปี อันนี้ก็อายุของทุเรียนนี่ก็14-15 ปีแล้วล่ะ แล้วเจ้าของก็บอกว่าปีนี้ ออกดอกหมายถึงว่าจำนวนต้นเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ดอกก็ค่อนข้างจะดก ก็อีกทีนะครับ หลังจากที่ดอกบานหรือเป็นหางแย้อะไรต่างๆเนี่ยการที่จะติดลูก ที่เห็นดอกอยู่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะติดทั้งหมดนะครับ ก็ต้องคอยลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่สวนนี้การันตีได้เลยว่า เขาเป็นต้นฉบับในการทำสวนทุเรียนเจ้าแรกของ ตำบลวังหินก็ว่าได้นะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามมานะครับ ชมมาจนจบ แล้วก็จะคอยชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้จบแล้วครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะพาไปเที่ยวสวนที่ไหนนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากผมลุงยุทธพาเที่ยวสวนครับ สวัสดีครับ